คนที่ใช่ยังไงก็คือใช่อะนะคะ
เขาพูดถูกนะเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าไม่รู้จะรออะไรอีก2-3 ปีก็เป็นอย่างเงี้ยหลายๆคนบอกว่ารอตอนพร้อม
อืม
ตอนพร้อมไม่มีหรอกค่ะถ้าตอนนี้ใช่มันก็ตอนนี้แหละ
ใช่ เอออะยังไงก็ยินดีกับนิวแล้วก็เป็กด้วยนะคะ ซึ่งฤกษ์แต่งงานเนี่ยนะคะ ก็จะควงไปหาพระที่นับถือแล้วก็หาฤกษ์งามยามดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็กเนี่ยก็จะมีแผนนะคะ
อือหือ
บวชก่อนเบียดด้วยเพื่อทดแทน
อ๋อเออก็ดีเนาะ
บุญคุณพ่อแม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ผู้ชายต้องทำกันนะคะ
อืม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 จ้ะ
อ่ะยินดีด้วยนะจ๊ะ
อ่า อ่าสนุกต่อไปสนุกไหม
ข่าวต่อไป สนุกสนุกเพราะว่าเห็นหน้าน้องคนนี้ก็สนุกแล้ว
โอเค
น้องเป่าเป่าค่ะ
เออ
เออ น่ารักจิ้มลิ้มมาก
ตัวกระปุดหนึ่ง
เพิ่งเกิดได้ 7 วันเองนะซึ่งตอนนี้นะคะ
จ้ะ
พ่อแม่มือใหม่อย่างบี้กับกุ๊บกิ๊บเนี่ยนะคะ โอ้โหเห่อลูกสุดๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดังๆนะเป่าเป่าเนี่ย
ออกปากเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูภาพกันค่ะนี่ค่ะบี้ค่ะ คุณพ่อมือใหม่นะคะ ก็บอกว่าเหนื่อยสุดๆ กับการเลี้ยงลูกอ่อนนะคะ แต่คู่รักอารมณ์ดีๆบี้กุ๊บกิ๊บเนี่ยก็ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่เลี้ยงดูน้องเป่าเป่าเด็กหญิงพอลิน่าชี อันนี้ชื่อน้องเขา
พอลีน่าช
พอลิน่าชี
ี อืม
โดยเล่าว่าลูกสาวเนี่ยเลี้ยงง่ายสุขภาพแข็งแรงดี แต่บี้เนี่ยก็แอบสงสารกุ๊บกิ๊บเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องตื่นมาให้นมลูกทุกๆ 2 ชั่วโมงเลยนะคะ
อ่า
ส่วนบี้เองเนี่ยก็อาศัยว่าไปเข้าคอร์สคุณพ่อมือใหม่มาไง ก็เลยช่วยแบ่งเบาภาระได้ ส่วนคนที่เป็นห่วงแทนเขานะว่า
อืม
เอ๊ะ คู่นี้จะเลี้ยงลูกมาสไตล์ไหนอะไรยังไงบี้เขาก็ตอบชัดเจนเลยนะคะ
อ่าอ่า
ก็เลี้ยงสไตล์บี้กุ๊บกิ๊บเนี่ยแหละค่ะ
เออ
วันที่ออกจากโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ที่ผมขับรถพาลูกกลับบ้านนะฮะก็เป็นอะไรที่กังวลมากๆ เพราะว่า ก็ตื่นเต้นอะเนาะเราขับประมาณ 30อะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ดูแลอย่างดีนะฮะแต่ว่า บี้ว่าสำหรับการดูแลบี้กับกิฟเนี่ยที่จะดูแลเป่าเปา มันทั้งหมดเนี่ยมันมีความรู้จากคุณภายนอกด้วยนะและคุณในบ้านแล้วก็อีก 50%เนี่ยน่าจะเป็นสัญชาตญาณของคุณพ่อคุณแม่นะครับเราจะเลี้ยงดูแบบ จากที่เราเห็นจากที่เรารู้สึกนะครับ ก็จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าการที่ดูแลลูกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน fix ไม่ได้อะไรที่มัน fix ไว้ที่ว่าเออเราต้องดูแลแบบนี้นะเราต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราก็น่าจะมีแบบ การดูแลแบบ GGBB style นะฮะ ก็ดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่ายังไงก็เป็นลูกเรา